ถ้าตะวันอยากฮู้ว่าหนูเทนโซไปไส เบิ่งซะ สิได้ฮู้ว่า เขาเหนื่อยส่ำใดเพื่อโรงทอของเฮา
ครับถือว่าได้แล้วนะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ โอ้โอเนียงเอ้ย อ้ายเพิ่งเคยได้พาใจเหงาผ่านมา มาเมืองสุรินทร์ถิ่นวัฒนธรรมงามตา เน่งโมปรีนา พูดจาภาษาเขมร
ทุกชิ้นทุกชนิดทอมาจากผ้าไหมทอมือบ้านแม่จันสีเลยเด้อจ้าทอมาจากฝีมือผู้เฒ่าผู้แก่บ้านเฮาเลยจ้าบ่ว่าสิเป็นกระเป๋าหรือว่าแมสหรือว่าเนคไทเด้อจ้ารับรองว่าคุณภาพ number one เลยค่ะ
กุมคำแบรำงามแท้ โอจะ
เออผ้าไหมที่คุณตะวันบอกว่าเป็นผ้าไหมกาลกินีน่ะ ป้าเอาไปเฮ็ดเป็นกระเป๋า เป็นหมอนอิงค่ะ แล้วก็เป็นกล่องกระดาษทิชชู่เป็นเนคไทค่ะ
แล้วที่นี่หนูเทียนโซกับคุณผู้เอาผ้าไหมที่ว่าเป็นกาลกินีเนี่ยเฮ็ดสินค้าไปขายตลาดค่ะ
อืมเบิ่งส่งสิขายดีเนาะอีแหลมเนาะ
<laughs> สาธุให้ขายดีคือเจ้าเว้าเนี่ยเด้อพ่อลุง ถ้าขายเบิดนั่นนะ รับรองว่ารายได้นี่จังใดก็ได้หลายกว่าที่คุณวาสนากับคุณตะวันสิเอาไปขายแบบถูกๆค่ะ
คืนครับย่า
ตะวัน ผู้เฒ่าเพิ่นว่า คันจะเป็นหัวหน้า อย่าพยองขึ้นฟ้า ว่างท่ามาดใหญ่ คันได้กินต้มไก่ อย่าลืมแจ่วปลาแดกที่เคยจำในยามจน ตะวันเอ้ย ตะวันคือหลานของย่าผู้เดียว ตะวันคือเจ้าของโรงทอแม่จันสี คนงานทุกคน ตะวันคือเจ้านาย การที่สิดูแลลูกน้องหลายๆคน มันต้องใช้พระเดชและพระคุณ ทุกความสำเร็จของงาน ล้วนมาจากหยาดเหงื่อแรงงานของทุกคน สิด่าว่าไผสิโทษอะไรไผ ให้มีเหตุและผลนะลูก
ตะวันขอโทษครับย่า
บ่ต้องมาขอโทษย่าดอก เฮ็ดผิดกับไผ ก็ขอโทษผู้นั้น
ขอโทษครับป้าแหลม ขอโทษทุกคนด้วยนะครับ
บ่เป็นหยังดอกค่ะคุณตะวันคำพญาอีสานเพิ่นบอกว่า อย่าสะโมโหฮ้ายแหนงนายซังกัน ให้มีเมตตาธรรมฮักแพงกันไว้ ป้าบ่ถือบ่โกรธบ่เคืองคุณตะวันดอกค่ะ
ดูละครซิ่นลายโซ่ได้ทางแอปพลิเคชัน oneD ที่แรกที่เดียว ดาวน์โหลดฟรีได้แล้ว